ตาย คุณวิรุตมองในเรื่องนี้ยังไง
คือความสงสัยนะหลังจากคำพิพากษาเนี่ยความสงสัยก็มีมานานแล้วล่ะ
ครับ
นะเดี๋ยว
มีตลอดเวลา
มีตลอดเวลานะฮะตั้งแต่แจ้งข้อหาอัยการสั่งฟ้องมาคำพิพากษานี่ก็ยังเกิดความสงสัย
ครับ
ความสงสัยไม่ใช่ความสงสัยของผมคนเดียวส่วนตัวนะเป็นความสงสัยของคนจำนวนมาก
ครับ
แม้กระทั่งอธิบดีผู้พิพากษาก็สงสัย หัวหน้าศาลก็สงสัย
ปรากฏในคำพิพากษาด้วย
ก็เขียนไว้ บันทึกไว้ในคำพิพากษาท้ายคำพิพากษาอ่านหนึ่งด้วยใช่ไหม
ตอนท้าย
ผู้พิพากษายังสงสัยหัวหน้าศาลยังสงสัยเลย
ก็คือสงสัยเรื่องราวที่เกิดขึ้น
สงสัยนะฮะหลักของความผิดอาญาเนี่ยนะการลงโทษความผิดอาญามันต้องสิ้นสงสัย ใช่ไหมฮะ
จะลงโทษคนคนหนึ่ง
ต้องสิ้นสงสัยเลยนะฮะว่าเขาเป็นผู้กระทำความผิดหนึ่งมีการกระทำความผิดเกิดขึ้นจริง
ครับ
และจำเลยเป็นผู้กระทำความผิดนั้น แต่นี่มันสงสัยทั้งสองสเต็ปเลย ว่ามีการกระทำความผิดอาญาเกิดขึ้นจริงหรือเปล่า
ครับแต่สิ่งที่
เพราะว่าที่บอกว่า น้องเดินขึ้นไปไม่ได้มันเป็นความเชื่อ ความเชื่อไม่ใช่ความจริง
3 ขวบเองนะ
มันก็ความเชื่อมันไม่ใช่คือมันไม่ใช่เป็นภาวะปกติแล้วก็เกินจินตนาการของคนปกติเวลามนุษย์มันดิ้นรนใช่ไหมฮะเราไม่รู้ว่าเขาอยู่ในสภาพใดเดินแบบใดเดินหลายวันเดินใช่ไหมฮะเดินไปร้องไห้ไปดิ้นรนหาชีวิตรอดเห็นก้อนหินใหญ่ก็พยายามจะขึ้นไปเพื่อหาจุดพัก
ครับ
มันไม่ใช่เป็นไปไม่ได้อย่างแน่แท้
ครับ
ย้ำนะฮะ
คุณวิรัตคิดว่าเด็ก3 ขวบเดินขึ้นได้
มันอยู่ในวิสัยผมใช้คำว่าอยู่ในวิสัยที่เดินขึ้นได้
ขึ้นอยู่กับเหตุการณ์นั้นเป็นยังไง
ใช่ครับยิ่งถ้าเดินตามพ่อแม่ไปนี่ผมว่าได้เลย กำลังเนี่ยได้เลย นะฮะ คนเนี่ยยิ่งดิ้นรนหนีตายก็ยิ่งมีใช่ไหมฮะ ความมานะมีสภาพร่างกายมันก็จะนั่นแม้จะอดอาหารอะไรก็ตามเหอะ ถูกไหมฮะทีนี้เดี๋ยวจะเท้าความว่าทำไมผมดึงเข้าไปผมเป็นอนุกรรมาธิการยุติธรรมนะฮะแล้วก็ไปกันนะฮะสองไปกับคณะเขาก็เดินขึ้นไปถึงจุดเลยนะที่พบศพน้องใช้เวลาขึ้นก็ประมาณชั่วโมงมั้งลง45
ครับ
นาทีอะไรประมาณนี้
ครับ
นะฮะก็เห็นผมก็บอกว่ามันเดินได้
ขึ้นได้
เดินได้หลายคนก็บอกว่าเดินได้ นะฮะ
ไม่ตรงกับที่ตำรวจ
ไม่ตรงหรอกมันเป็นความเชื่อ
ตั้งสมมติฐาน
แต่ผมไม่ได้หมายความว่าเดินในภาวะปกตินะ
ครับครับ
อยู่ในวิสัยที่เดินได้ ไม่ใช่เดินไม่ได้อย่างแน่แท้
ครับ บวกกับมีคนเห็นลุงพลในเวลานั้นอยู่ใกล้กับ ทางขึ้นเขาตรงนั้น ประกอบกันได้ไหมว่า
คนละเรื่อง ใช่ไหม คนละเรื่องกันเลย คืออย่างนี้เราดูจากคือที่ศาลพิพากษาลงโทษไม่ได้ลงโทษเรื่องฆ่าเลยนะ ถูกไหมฮะ
ประมาท
เพราะว่าตั้งข้อหานี่ฆ่า
อ่า
ถ้าพฤติการเป็นไปตามที่กล่าวหาในการแจ้งข้อหาของตำรวจแต่แรกการฟ้องของอัยการ ก็คือว่าลุงพลเนี่ยแบกน้องชมพู่ขึ้นไป
อ่า
อาจจะสลบหรืออะไรก็แล้วแต่นะแบกขึ้นไปบนภูเขาก็ใช้เวลาเกือบชั่วโมงใช่ไหม
ครับ
น้องชมพู่ถูกตบสลบใช่ไหม น้องคงไม่ได้เดินอ่ะ
อ่า
ต้องแบก
ครับ
ขึ้นไป การแบกขึ้นไป ไม่มีใครเห็นหนึ่งไม่มีใครเห็นก็สอง DNA ติดไหม มันควรจะติดไหม
ถ้าคนแบกกัน
ที่บนศพน้องชมพู่อ่ะ
อ่า
1 ชั่วโมงเหงื่อไหลใครย้อยอ่ะ ชั่วโมงกว่าๆด้วยผมว่าถ้าแบก
ต้องติดกันอะ DNA ของลุงพลกับของชมพู่
มันควรจะมีไหม
ก็ควรมีถ้าแบกขึ้นไปจริงๆเดินไปชั่วโมง
ใช่ใช่ เป็นชั่วโมงทั้งติดที่เสื้อผ้าติดที่ร่างกายเนื้อตัวอะไรก็แล้วแต่
อ่า
ใช่ไหมแล้วก็ต้องลงโทษข้อหาฆ่า เป็นการฆ่าแบบเล็งเห็นผลก็คือว่าเอาไปปล่อยรู้ว่าปล่อยแล้วเดี๋ยวน้องต้องตายเพราะว่าใช่ไหมอดอาหารไม่มีน้ำไม่มีอาหาร
ครับ
แล้วก็ฆ่าโดยไตร่ตรองนะ
คือวางแผนเลย
ก็คิดตั้งแต่ข้างล่างไง
อ่า
ว่าจะเอาไปปล่อยแล้วจะตาย
แต่ตำรวจบอก
แต่ไม่ได้ลงโทษข้อหานี้
เหมือนกับทำร้ายไปเผลอพลั้งเผลอไป
อืม
เราก็เฮ้ยไม่รู้ทำยังไง ก็เลยแบกน้องไปขึ้นบนเขา
อืม อืม
ไม่ได้มีเจตนาฆ่า
อืม
ตั้งแต่ต้นเพราะว่าอาจจะเป็นลุงกับหลานก็ด้วย
ก็ถือเป็นเจตนาแบบเล็งเห็นผล
แต่ไม่มีมูลจูงใจ ว่าต้องฆาตกรรมทำไม
ก็หาไม่เจอก็ไม่มีไง
อ่าอ๋อแต่เล็งเห็นผล
เมื่อไม่มี แรงจูงใจ มันก็เป็นข้อสงสัยอ่ะ และสงสัยก็ต้องยกโดยหลักการ ยกประโยชน์แห่งความสงสัยให้จำเลยไป
อ่า
ถูกไหมฮะ
ไม่แต่คนจะคิดว่าคุณวิรุธเข้าข้างลุงพลนะเนี่ย
พูดตามจริง
อ่าตามหลัก
เข้าข้างไม่เข้าข้างไม่รู้ มันจะเข้าข้างใครก็ไม่รู้ผมพูดตามเหตุตามผล
อ่า แต่คุณวิรุธดูเหตุการณ์แล้วมันมีความสงสัยเยอะ
ก็อธิบดีศาลยังสงสัยเลยหัวหน้าศาลก็ยังสงสัยใช่ไหมฮะไม่ใช่เฉพาะผม
ส่วนพิรุธต่างๆเช่นลุงพลบอกจะไปรับพระตอนกี่โมง แล้วให้การไม่ตรงกันหรือแม้กระทั่ง ไปบอกคนที่เห็นลุงพลไปบอกให้เขาเปลี่ยนเวลานะให้ปากคำใหม่เอาใหม่อะไรอย่างเงี้ยเฮ้ยคนบริสุทธิ์ใจจริงๆเขาต้องไปเที่ยวแก้ไขให้คนนั้นคนนี้พูดเปลี่ยนแปลงเหรอ
มันผมว่ามันเป็นความที่อาจจะเข้าใจผิดคลาดเคลื่อนอะไรกันถือเป็นสาระอะไรไม่ได้หรอกครับ
เฮ้ย
ก็หาว่าเขาไปขู่บ้างนะฮะอะไรอย่างเงี้ยลุงพลก็บอกก็ไม่ได้ขู่อะไรเพียงแต่ว่าคุณพูดไม่ตรงความจริงก็เลยไปบอกว่าพูดให้ตรงอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
ก็เป็นเรื่องที่ไม่ใช่หลักฐานที่จะนำมาสู่การลงโทษ
คุณอย่าไปบอกว่าเห็นผมตอนน้องหายคุณต้องบอกเห็นผมตอน7 โมงอย่างเงี้ยมันก็เป็นเรื่องแปลกนะ
ก็ผมไม่รู้ว่าเรื่องเวลานะผมไม่ได้ติดตามรายละเอียดนี้เอางี้ดีกว่า
ครับ
ความเชื่อไม่ใช่ความจริง
อ่า
และพิรุธก็ไม่ใช่ความเท็จ
พิรุธก็ไม่ใช่ความเท็จ
พิรุธเป็นเพียงน่าสงสัย
อ่า
เอามาใช้ในทางกฎหมายอะไรในการลงโทษไม่ได้
ก็น่าสงสัยว่าคุณถ้าเป็นคน ไม่ได้ทำเนี่ยคุณจะเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาหรือคุณจะต้องไปเที่ยวให้คนนั้นคนนี้เปลี่ยนแปลงคำให้การเหรอ
ไม่ใช่เรื่องอะไรเขามีเหตุผลเราไม่ทราบนะเพราะว่าคุณอาจจะพูดคลาดเคลื่อนพูดไม่ตรงหรือตัวเขาเองเนี่ยถูกซักถามบ่อยๆถูกถามหลายครั้งทีแรกพูดตรงถูกถามหลายๆครั้งกลายเป็นไม่ตรงไป
ครับ อ่า
อะไรก็มี
อ๋อ
หรือขี้เกียจพูดเพราะขี้เกียจพูดเป็นพิรุธละเพราะคุณถามอ่ะผมไม่เชื่อถือคุณผมไม่ศรัทธาคุณผมขี้เกียจพูด
อ่า
ต่อให้คุณเป็นตำรวจเป็นเจ้าพนักงาน ใช่ไหมฮะก็หาว่าเป็นพิรุธละ
แต่ถ้าคนเขาไม่ได้ทำเขาก็เวลาถามอะไรเขาก็พูดเหมือนเดิมอ่ะใช่ไหม
ไม่พูดอ่ะ เป็นผมผมจะไม่พูดแล้วยิ่งพูดยิ่งกลายเป็นเอาไปตีความกันมั่วหมด
อ๋อแล้วบางทีการสอบปากคำทุกวันทุกวัน
คืออย่างนี้หลักเนี่ยนะฮะหลักเนี่ยโจทย์เนี่ยรัฐจะต้องพิสูจน์การกระทำความผิดนะ
ครับ
ไม่ใช่ให้เจ้าตัวพิสูจน์ว่าตัวไม่ได้ทำนะ
หมายถึงยังไงฮะ
อันนี้มันเป็นสมัยโบราณไอ้ที่พิสูจน์ว่าคุณไม่ได้ทำเนี่ย
อ่า
เป็นสมัยนู่นนะฮะจารีตนครบาลสมัยโบราณ
ครับ
ที่ว่าเอ๊ะถ้าไม่ได้ทำดำน้ำเอาลุยไฟ ใช่ไหมฮะเองต้องพิสูจน์ได้ว่าเองไม่ได้ทำเอ้าอันนี้มันก็เป็นที่มาของการปฏิรูปกระบวนการยุติธรรม
ไม่แต่อย่างน้อยเนี่ยตอนเหตุการณ์นั้นเนี่ยตำรวจเขาบอกเขาไปสอบถาม ญาติญาติหลายคนเลย มีแต่ลุงพลนี่แหละที่ไทม์ไลน์ไม่แน่ชัดในเวลาที่น้องหาย
แน่ดิ ทำไมจะไม่แน่ ก็ ตาชาญเนี่ยแต่ผมไม่ทราบเขานำไปเบิกความศาลหรือเปล่าตาชาญทราบใช่ไหมได้ดูอยู่ไหม
ครับ คือแม่พ่อของ
ที่เขาพูดออกทีวีอ่ะพ่อของแม่น้องชมพู่พ่อแท้ๆนะ
คุณตาของน้อง
ก็คือพ่อตาของลุงพลเอง
ครับ
ก็เขายังบอกเลยตอนที่มีคนวิ่งไปบอกว่าเด็กหายเนี่ย ก็ลุงพลก็กรีดยางอยู่กับเขาอ่ะ
อืม
ผมไม่ทราบว่าได้นำไปเบิกความหรือเปล่านะ
อ่า
แต่ออกทีวีนะ ตาชาญเนี่ย
อ่า
ถูกไหมฮะอันมันไม่จบเหรอว่าเขามีที่อยู่ตอนน้องหาย
อืม
ถูกไหมฮะ แต่ถึงตอนนี้ผมก็ไม่รู้เขาจะพูดยังไงไปแล้วนะแต่ทีวียังมีหลักฐานอยู่เลยนะว่าเขาพูดแบบนี้
อืมอืม
ว่าอยู่กับเนี่ยกรีดยางกันอยู่หลายคนแล้วก็พอมีคนวิ่งมาบอกก็เลยกลับไปช่วยกันหา
อืม
วิ่งไปช่วยกันหา
ครับครับ
แล้วถ้าน้องชมพู่เนี่ย ตามที่ความเชื่อนะฮะหรือสตอรี่ที่สร้างขึ้นว่า ตบเด็กนะชวนเด็กจะไปเที่ยวเด็กไม่ไปโมโหร้ายตบเด็กเด็กสลบนอนอยู่ตรงนั้นนะฮะจนแล้วก็ไปส่งพระ
อ่า
ระหว่างที่เด็กนอนอยู่ตรงป่าละเมาะตรงนั้นชาวบ้านหากันเป็นร้อยเป็นพันแล้วนะ แต่ไม่เจอเด็กอ่ะ
อืม
ถูกไหมฮะแล้วพอกลับมาอ๋อเด็กยังอยู่เลยแบกขึ้นไปบนภูเขา แต่ผลการตรวจ DNA ไม่มีสัมผัสกัน
แต่คดีที่คุณวิรุธฮะตำรวจเนี่ย ระดับผบ.ตร. คุมเอง และใช้เวลานานหลายปีมันน่าจะมีความหนักแน่นนะ
คุมเองนั่นแหละปัญหา
ผบ.ตร.คุมเองเนี่ยนะเป็นปัญหา
นั่นเป็นปัญหาเพราะว่าพอคุมเองแล้วเนี่ยตอนแรกไปพูดใช่ไหมฮะ พอทันทีที่พบศพมีการพูดเลยว่า น้อง นะฮะมีคนร้ายใจอำมหิตนู่นนี่นะฮะจะต้องจับตัวให้ได้
อ่า อืม
ถ้าจับไม่ได้ไม่กลับ จำได้ไหม
อ่า ครับ
ทั้งที่ยังไม่ได้มีการ ทำสำนวนชันสูตรพลิกศพเลย เพื่อให้ทราบเหตุแห่งการตายและพฤติการที่ตาย
อ่า
อันนี้เป็นบทบังคับของกฎหมายนะที่สำคัญมากเลยนะ
คือยังไงฮะ
ก็คือการต้องมีการทำสำนวนชันสูตรพลิกศพก่อนไม่ใช่การชันสูตรพลิกศพนะ
ครับ อ่า
สำนวนชันสูตรพลิกศพ
ไม่แล้วที่บอกว่าเนี่ยเห็นรอยจ้ำรอยแผลที่ตัวน้อง
อันนั้นเป็นการตรวจ